ฟาร์มเมลอนบรรยากาศโคตรญี่ปุ่นแต่อยู่แค่ราชบุรีนี่เองเว้ยคุณ ทุกอย่างออร์แกนิกทั้งหมด ฟาร์มนี้ชื่อว่า Coro Field เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปเก็บเมลอนในโรงเพาะเลย เฮ้ย แล้วที่นี่เขาเปิดเพลงให้เมลอนแล้วก็ผักฟังด้วยเว้ย เก็บเมลอนเก็บผักเอามาปรุงเป็นอาหารน่ากิน อาสาพาไปหลง Coro Field cafe สวนผึ้ง แล้ววันนี้นะครับเราจะเอา Samsung Galaxy S21 Ultra 5G สุดยอดสมาร์ทโฟนสำหรับสายทำคอนเทนต์ มาโชว์ถ่ายรูปนะจ๊ะ 108 ล้านพิกเซล ถ่ายไกลๆก็ crop เข้ามาใกล้ๆได้ โอ้โหได้ขนาดนี้เลยเว้ย แทบจะเห็นสะดือของแมลง Samsung Galaxy S21 Ultra 5G มาเดี๋ยวถ่ายรูปแล้วก็รีวิวฟาร์มนี้ไปพร้อมกันนะครับ ที่นี่เขามีไอ้เจ้าตัวนี้ครับโคโรโรคุงเป็นมาสคอตอารมณ์แบบญี่ปุ่นเลยนะ เราจะเห็นไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยอยู่ทั่วฟาร์มเลย และที่ผมเชื่อว่าทุกคนอยากจะดูที่สุดก็คงจะเป็นโรงเพาะเมลอนไปดูกัน สวัสดีครับนี่ครับไมค์ครับติดก่อนนะครับ
ยังไงน้องก็พากพี่อยู่แล้วจะติดไมค์หาปะมึงเหรอฮะ
<laughs> นั่นสิครับ ติดไว้ให้รู้ว่ารายการเรามีเฉยๆนะครับ <laughs> เข้าไปดีกว่านะครับ
บ้าจริง น้องมาจากข้างนอกเนี่ยเป็นพื้นที่ที่อันตรายต่อพืชนะเพราะว่าน้องอาจจะไปโดนเชื้อโรคอะไรมา
ผมนี่แหละครับเชื้อโรค
ชิบหายแล้ว
ล้อเล่นครับผมเพิ่งบ้วนปากเด็ดๆต่อมาครับ
ดีมากยังไงก็ต้องใส่ชุดก่อนนะใส่ชุดแบบนี้ถึงเข้าไปได้
ครับ หมวกด้วยเหรอครับเนี่ย
ถุงมือด้วยค่ะนี่มือหรือแง่งขิงเนี่ย
อ๋อ ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะผ่าตัดกันแล้วนะครับครับหมอผมไม่ใช่หมอนะครับเจ็บป่วยให้ไปหาหมออยากได้พ่อของลูกให้มาหาผมครับ
ค่ะหมอ เสียว 5 ดาวเลยค่ะ
เสียว5 ดาวไปเลยค่ะ
ค่ะเปลี่ยนรองเท้าแล้วก็เหยียบน้ำยานี่ฆ่าเชื้อโรคก่อนนะคะ
เปลี่ยนชุดเสร็จแล้วนะครับฆ่าเชื้อโรคเสร็จแล้วเราก็ได้เข้ามาในโรงเพาะแล้ว
เมลอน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 
สวัสดีจ้า สวัสดี เราก็จะเจอกับกองทัพเมลอนพันโทมิเป็นสายพันธุ์พิเศษจากทางฮอกไกโดผมพูดถูกไหมครับ
ถูกค่ะแหมแสนรู้อยู่เลยนะคะ
ใช้คำว่ารอบรู้ดีกว่านะครับ <laughs> สายพันธุ์โทมิเนี่ยนะครับความพิเศษก็คือเปลือกของน้องเนี่ยจะเป็นสีเหลืองทองแต่ว่าข้างในเนี่ยจะเป็นสีเขียวสดใสเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ถั่วต้มแล้วค่ะรสชาติของน้องเนี่ยจะหวานกรอบแล้วก็มีกลิ่นหอมให้ความรู้สึกสดชื่นมากๆเลยล่ะค่ะ
ว้าว หวานกว่าปากผมไหมครับ
น้องต้องเข้าใจก่อนว่าน้องไม่ได้ปากหวานน้องปากหมานะคะ
พันธุ์นี้มันหวานสดชื่นมากคุณมีความหวานอยู่ตั้ง17 Brix แน่แล้วสงสัยมาทำไมเมลอนปลูกในไทยได้
คนไม่ค่อยรู้นะคะว่าจริงๆแล้วเมลอนเนี่ยเติบโตได้ดีในอากาศร้อนชื้นนะคะ
แล้วทำไมเมลอนถึงดังที่ญี่ปุ่นเหรอครับ
คนญี่ปุ่นเขาชอบกินไปตั้งนานแล้วค่ะแล้วเขาก็ปลูกในฤดูร้อนนะคะ
คุณคิดดูดีๆเนี่ยเมลอนมันเพิ่งมาฮิตในไทยไม่กี่ปีมานี่เองนะเมื่อตอนผมเด็กๆเนี่ยมีแต่แคนตาลูปหรือว่าเราไปทำฟาร์มเมลอนกันดีวะ <laughs> แล้วไม่น่าเชื่อเลยนะครับในโรงเพาะเนี่ยแสงสวยมากเดี๋ยวเราลองมาถ่ายรูปกันด้วยเจ้า S21 นี่กันดูนะครับ108 ล้านพิกเซลนะเว้ยคุณละเอียดอย่างกับกล้องใหญ่การที่เราถ่ายรูปได้ละเอียดมากๆเนี่ยมันทำให้เราสามารถ crop ไปใช้งานได้หลากหลายรูปแบบเนาะ ถ่ายมุมกว้างมาก่อนแล้วก็ซูมเข้าไปแล้วเราก็กด crop ตรงมุมซ้ายได้มันดีอ่ะแล้ว crop เข้าไปแล้วภาพไม่แตกเว้ยทำให้เราสามารถเอาไปใช้งานได้หลากหลายรูปแบบเลยจากภาพมุมกว้างของโรงเพาะเมลอนถ้า crop เข้าไปคุณจะเห็นความสุขของคนปลูกเมลอน และที่นี่ไม่ได้มีแค่โรงเพาะเมลอนนะเราสามารถมาเก็บผักออร์แกนิกได้ด้วยเว้ยคือเขาจะปลูกผักหมุนเวียนตามฤดูกาลนะมีทั้งมะเขือเทศแล้วก็ผักต่างๆที่คนนิยมมาเก็บกันเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นผักสลัดนะดูสดมากๆเราก็ต้องใส่ผ้ากันเปื้อนก่อนนะครับ
แล้วก็จะมีตะกร้าแล้วก็กรรไกรให้ด้วยนะคะ
แล้วคุณก็ไปตัดเว้ยตัดตามใจชอบเลยตัดน้องตรงโคนแบบนี้นะครับน้องจะได้โตขึ้นมาใหม่นะอันนี้คือผักเซโรนาวานะครับเอาไปกินเป็นสลัดอร่อยส่วนนี้เป็นผักคอสนะครับอันนี้ก็ไปกินเป็นสลัดก็อร่อยดีเหมือนกันแล้วแปลกดีที่นี่เขาเปิดเพลงให้เมลอนแล้วก็ผักฟังด้วยมันจะทำให้ผักอารมณ์ดีนะครับเดี๋ยวไปดูใกล้ๆดีกว่าว่าอารมณ์ดียังไงนะครับGalaxy S21 Ultra 5G ถ่ายรูปได้108ล้านพิกเซลถ้าเกิดเราลองถ่ายธรรมดาเนี่ยเราก็จะเห็นภาพที่ชัดแจ๋วแต่ถ้าเกิดซูมเข้าไปคุณน่าจะเริ่มเห็นแล้วล่ะว่าผักอารมณ์ดียังไง crop เก็บไว้มันจะ save ไปรูปใหม่ไม่ทับรูปเก่าด้วยและนี่คือผักทั้งหมดที่เราเก็บมาในวันนี้ครับ มุมกว้างก็เห็นผักในตะกร้าแต่มุมใกล้เห็นความชุ่มชื่นสุขภาพดีโอ้ยความละเอียดเยอะๆนี่มันดีจริงๆลืมบอกเมื่อกี้เก็บผักนะครับเขาขายเราขีดละ13 บาทเองถูกมากจะเอากลับบ้านก็ได้หรือเอามาปรุงเป็นอาหารก็ได้ พี่พนักงานก็จะเอาไปล้างนะแล้วก็มากันที่โคโรคาเฟ่โอ้โหบรรยากาศดีอ่ะมันมินิมอลญี่ปุ่นสุดๆเลยพี่เชฟครับในคาเฟ่อะไรอร่อยที่สุดเหรอครับ
อันดับหนึ่งก็คงเป็นเชฟเลยแหละครับอร่อยสุดลองชิมได้
ผมไปถึงอาหารนะครับ
อ๋อก็จะมีอาหารที่ทำจากเมลอนนะทั้งคาวทั้งหวานทำได้หมดเลย
เป็นแนวไหนครับ
ฮิปฮอปสกาเลเก้
เป็นอิตาเลียนครับนี่น่ากินขนาดนี้ โอ้โหมันน่ากินมากคุณลองถ่ายจากมุมสูงนะอ่ะสูงสูงดูอันนี้เป็นอีกความยอดเยี่ยมของ S21 นะครับคือเราสามารถใช้ S Pen เขียนลงไปในรูปได้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าเรื่องอาหารให้ฟังนะครับด้วยรูปรูปเดียว108ล้านพิกเซลถ่ายออกมารวมๆแต่ว่า crop เข้าไปที่นี่มีโทมิเมลอนเสิร์ฟพร้อม Parma ham 18 เดือนโรยด้วย Parmesan cheese อีกต่อหนึ่งหลายคนไม่รู้ใช่ไหมว่า Parma ham เนี่ยเข้ากับเมลอนมากๆ mixed salad เป็นผักที่เราเก็บมาเมื่อกี้นั่นเองและน้ำสลัดเนี่ยเป็นเมลอนซอสโอ้ยอันนี้ดีมากใช้เมลอนในฟาร์มเนี่ยแหละครับเอามาทำเป็นน้ำสลัดราดลงไปนะครับรสชาติจะมีความหวานละมุนสดชื่นอ่ะ crop มาอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นพิซซ่าทรัฟเฟิล homemade พิซซ่าบางกรอบใช้แป้งสูตรพิเศษจากอิตาลีโรยหน้าด้วยเห็ดทรัฟเฟิลแล้วก็ชีสและ crop มาอีกมุมของภาพก็เจอ crab meat soup เป็นซุปครีมปูนะครับที่เขาใช้กรรเชียงปูอันเบลเลอร์เนี่ยโปะไว้ข้างหน้าแล้วมีไข่ปลาแซลมอนด้วยอ่ะอยากอยู่ท้องก็ crop มาอีกมุมภาพ capellini olio เบคอนเขาเอาเส้นไปผัดกับน้ำมันมะกอกพริกแห้งกระเทียมแล้วก็เบคอนอร่อยมากแล้วก็ยังมีของหวานด้วยนะครับนี่น่ากินจริงๆนะขนาดยังไม่กินได้กลิ่นหอมฟุ้งเลยนะครับนี่โทมิเมลอนโรตี crumble เขาใช้โทมิเมลอนในฟาร์มเนี่ยทำไอศครีมขึ้นมาแล้วก็เสิร์ฟพร้อมกับโรตีแป้งกรอบ crumble แล้วก็ที่สำคัญมีโทมิเมลอนจากในฟาร์มด้วย ที่ Coro Field Cafe เนี่ยนะครับ ถ้ามาเที่ยวแล้วก็สามารถซื้อของฝากกลับไปได้เนาะ จะซื้อเป็นเมลอนเป็นลูกๆอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าผลิตภัณฑ์ต่างๆก็ได้ซื้อไปฝากราคาไม่แพง และที่นี่เขาก็มีกิจกรรมให้เราปลูกต้นไม้จิ๋วด้วยครับ อยู่ในเรือนแบบมินิมอลเลย แล้วก็มีอุปกรณ์ครบครัน ทั้งดินต้นไม้อุปกรณ์ตกแต่ง แล้วก็ถาดสีนี่สวยดี ถ่ายรูปซะหน่อยแล้วก็ลอง crop ดู โอ้โห <laughs> โคตรชัด สุดท้ายนี้ครับการมาโคโรฟิลฟาร์มเนี่ยมันทำให้ผมรู้ได้ว่า ความสุขเนี่ย มันเกิดขึ้นจากการสังเกต ผมคุยกับพี่ๆในฟาร์มในวันที่ลูกค้าน้อย ถ้าเราไปสังเกตความทุกข์มันก็ทุกข์แต่ถ้าเกิดคุณมองมุมกว้างและสังเกตดีๆคุณจะเห็นความสุข ถ้าเกิดมองมุมนี้คุณอาจจะเห็นต้นไม้เหงาๆแต่ถ้า crop เข้าไปคุณจะเห็นผีเสื้อกำลังยิ้มให้ถ้ามองแปลงผักคุณก็จะเห็นแค่แปลงผักแต่ถ้า crop เข้าไปคุณจะเห็นเด็กน้อยขี้เศร้ากำลังหลับสบาย ถ้าถ่ายตรงนี้ก็อาจจะเห็นแค่ฟาร์มเมลอนแต่ถ้าเกิด crop ลึกเข้าไป คุณจะเห็นความสุขของคนปลูกเมลอนที่พิถีพิถันปลูกรอให้สักวัน คุณมากินมันถ้าเดินทางได้แล้ว ลองไปกันดูนะ Coro Field cafe อยู่สวนผึ้งนี่เองและคุณจะเห็นความสุขโดยสังเกตและถ้าสังเกตเห็นแล้วอย่าลืมเก็บภาพเป็นความทรงจำด้วยกล้อง108ล้านพิกเซลจาก Samsung Galaxy S21 Ultra 5G
Teddy.